บ้าที่เข้าบ้าน รอบที่แปดอีกแล้วอีแปดแล้วแปดหน้าแล้วก็แปดหลัง
ครับผม
ขันในมองขันห้าเป็นที่ตั้งแปดหน้าและแปดหลังตัวเลขห้าอยู่กลางเนาะอืมโอ้ยจะมันว่าอีหยังอีพองกันเลย บอกนะมีแต่ปัญหาปัญหาเพราะว่าไอ้ว่าปัญหาเพราะไม่ปัญหากับไผ่เนาะเออพ่อเพียงแต่พูดว่ารอบที่แปดเนาะแปดหน้าแล้วก็แปดหลังเออขันห้าไว้กลางแค่นั้นไม่ได้มีปัญหานะลูกนะอืมมา
ครับผม
บาทนี้ได้เงื่อนข้าวเงื่อนข้าว มาอีนั่งล่ะชมพูนุชบ่
จ้า
อีหยังมางามกระดอกกระเดือเธอ
จ้า สัญญาใจกับปู่มาวันที่ยี่สิบเก้าปู่
ฉันดาใจเก้าสิเห็นไหมวันนั้นที่มาหาพ่อเนาะ
จ้า จ้า
อ้อยลูกหลานพอมาหลายเต็มบ้านเต็มเมืองนะลูกเนาะเออมาชักการะบูชาหอปู่ชีผาขาวพ่อปูตาปูพุ่มปูบุญคุ้ม
จ้า
คือข้องบาทข้องเมืองให้ลูกหลานได้ดูทุ่มกินเด่นให้เชื่อให้ทางไปน้ำกันเนาะลูกเนาะบางคนก็เบิกบุญยังไม่ได้บางคนก็เบิกบุญได้อ้าวรับขันของอีนั่งหลาก่อน นะ ของอีนั่งหลาชมพู่หนุนเนาะลูกเนาะพร้อมครอบครัว พร้อมกับวงช้าคณะญาติหมู่พวกเพื่อนฝูงมาน้ำกันเมืองอ้าวพ่อรับให้อันนี้ เขาเรียกนกยุงทอง
อืม
เนาะ
ครับผม
โอกาสที่โท ทั้งชายทั้งขวาบันอำมาตย์ฝ่ายชายพร้อมทั้งอำมาตย์ฝ่ายขวามาเป็นขะอื่นขะอ่อนแท้
เป็นแต่สะออนเนาะปู่
บุญร้ายขายง่ายเรื่องจังไรขึ้นมากเนาะลูกเนาะ
โอ้ครับผม
อ่าด้วยบุญบารมีเคยเคยขะเคยขะชมบุญมาก ขอพรอันนี้จงปะเกิด จงบังเกิดขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมันสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมาได้ทุกผู้ทุกคนลำลำด้วยด้วยอานิสงส์ด้วยการกินการทานนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
อาเจริญเจริญเอาพอรับให้นะลูกเด้
ได้มาหาพ่ออีกเด้อพ่อเอ้ย
อ ถามว่าอีนั่งหลายชมพู่นกบักหันได้รางวัลที่หนึ่งได้ป่ะ
จ้า
งวดนี้คือได้ว่าเขาได้อีก
สาธุสาธุ
จะมีโชคอีกพ่อจะส่งค่าน้ำมูกน้ำมันให้เลยเอาจังคือยืมเอาจังคือค่าน้ำมูกน้ำมัน
เอาจังไดปู่
บ่เอาร้ายใหญ่ห่างเราไปร้ายมันร้ายภายในคือคือไอ้รกมากนะคะ
ครับ
เอาชิบหาไปเลย
เอาสิบห้าอ้าวครับผม
แล้วเราดูเอาชิบหา เนาะ
ครับผม
แม่บอกอยู่แม่บอก
แม่นปู
เอามาหลายคนพอคือบ่ว่าคือหาพอคือว่าจะคิดเกิด
ครับ
อ้าวบ่ผิดกฎหมายด้วยนะว่าคือหา
อืม
บ่มีใครจับพอนะ
ครับปูหัวตะบอกคุณไอ้แม่ชมพู่นุชด้วยครับเนี่ย
กะเช้าคือหาตรงเด้อกะยังว่ามาทางขาลา
ครับ โอ
เช้าคือหาต้รงกะยังบอกอยู่ว่า
ครับผมสาธุสาธุปู
เนาะ
ครับ
พ่อว่าตัวใหม่บ่ได้ว่าตัวใหม่ว่าแต่ตัวเก่าอยู่ แม่บ่สั่งอื่น
แม่นอยู่ครับ
เออ โชคไผโชคมั่นดวงดีได้ดวงร้ายได้คือเก่า เนาะเออมาหาพ่อดวงดีมั้งอืมบ่มีไผดอกขี่ร้ายมีแต่ผู้งามๆลูกหลานพ่อขี่ร้ายมากกับงามคือเก่าเนาะ
ครับสาธุสาธุ ครับ
ถ้าลูกหลานเจ้าของเนาะ ผู้ใดถือว่าของเจ้าของขี่ร้ายแม่บ่รู้ เพราะฉะนั้นอืม คือได้โชครู้หรอกลูกคือนั่งหลาชมพู่ลูกก็คือได้โชค
สาธุ ปูให้ได้ในเด้อให้ได้มาหาพอเฮ็ดต้นมะขามต้นใหญ่ๆเนาะพอ
เออ บ่ใหายมากบ่ได้ดอกพ่อเรางามเรา
เออ
พ่อเราเป็นงามงามก็คือ มาคักมาแหม่ม้วนผอมเลย
แม่นปู
เห็นลูกหลานมาม้วนเต้นใช้กองเงาว่าแต่คึบคึบ
ให้ได้มาฟ้อนน้ำพอในเด้อ
ว่าคือมากก็เสียกองเงาอยู่เรื่องว่าเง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 าคุณนี้ว่ามันธรรมดานะ แค่คือได้เฮ็ดต้นไงกว่าเก่าได้บ่
สาธุ
แห่เพิ่มเพิ่มเพิ่มมาจากทางถนนเด้ออยู่เด้อ
สาธุสาธุปู ครับผม
จากถนนมาหอดบาทพอกะ
แห่มาแล้ว
จากถนนมาหอดบาทพอกะ
แห่ตะถนนเลยเนาะปูเนาะ
แห่มาเลยเป็นขบวนยาวกองยาวมาเริ่มเบิ่มบั่มคือเลย มวนคักนังบ่าอืม
ครับ
บ้านที่ถึงหกนี่แหละได้เร็วๆนี่แหละถึงได้ขึ้นไดุ้ทางบุญง่ายอีกแล้ว
สาธ
แห่จากปากซอยมาบ้านเด็กที่มาบ้านหอแม่คู่เล่นบ่ปู
เออกับมานี่แหละคือไปบ้านผู้ใดเลยบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ก็อยู่ตั้งอยู่ตรงนี้
สา
เออว่าแม่มาเฮ็ดบ้านนี่คือไปหมองอื่นมันบ่แม่นเด้
ธุ ครับ
อมันก็ต้องง่าวเขามาบ้านแม่คู่กันตัวบ่หูจักหนังหลายอยู่
โอ้ครับ
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เออ ไม่ใช่ห้าเจ็ดสองไม่ใช่ห้าเจ็ดสอง บางเทื่อกับบ่แน่
บางเที่ยวกับพ่อเนี่ย
บางเทื่อกับไม่แน่เนาะ
ครับผม
ห้าเจ็ดศูนย์หรือว่าห้าเจ็ดสองก็แล้วแต่บุญญาบารมีใครมึงเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เออด้วยบุญบารมีอาเคยชะชมต่างบุญมากอืม ถึงเวลาเบิกบุญพ่อก็ให้อย่างนี้เนาะ
ครับผม
เออมันอยู่ที่บุญชิ้นท่านแล้วลูกเด้อการกินการท่าน
ครับ
เออแข่งขึ้นท่าตาแข่งบาทนะแข่งบะมี่ไรแข่งเรือแข่งพ่ายแข่งไรแข่งตักน้ำใช้เองกับแข่งไรแต่ว่าแข่ง บุญย่าบารมีแข่งบ่ได้เพราะว่าบุญชิ้นทานคนมาไม่เหมือนกันเนาะอย่างเนาะ
ครับ
หน้าที่ใครมาใช่ไหม
ครับผม
เนาะ หน้าที่ยิ้มมีหน้าที่เว้า
ครับผม
ครับมีหน้าที่เอาเรื่องให้คนเบิ่ง
ครับ
เออกับมีแต่เว้าเมื่อมือเมื่อเว้นปากเออคือสี่หอดหูแล้วพอ
ครับผม
หายตื้อแล้วพอหายตื้อแล้วเออมือนี่คือหายตื้อยิ้ม
ให้ติปอยู่บ่ปูสาธุสาธุ
เอาจังคือหายมือนี่ร้ายหายมือนี่ร้ายยิ้ม
ครับผม
เอาจังคือยิ้มปะ
เอาจังไดปู
ค่าเว้าดูหายจักทิพเจ็ดบาท
ให้สิบเจ็ดบาทครับบ่รู้ติปู
ค่าเว้าดูเอาทิพเจ็ดบาทไปเลยมือเนาะอืม
สาธุสาธุปูครับผม
เออเว้าดูก็มู
ครับ
บ่ช่างปากจ้าเถื่อเห็นน่ากินกับว่าให้เส้นยาน้ำลายโกงใจ
ครับ ครับผม
ไม่เป็นจังคือได้ยืมนะ
ครับ
ของอีร่างแตงโมกับบูบูเส้นน่ากินว่าเป็นแต่ใช้ผมชูว่าพอกับว่าให้เส้น
จ้ะปู่
จ้าปู่
ตาบูหลายน่ะนะแค่นั้นว่าเป็นแต่เขียบหรืออีร่างแตงโมก็ได้
ค่ะ
ว่าเขาชาดอก
หนึ่งเขาก็เป็นปู
หนึ่งเขาว่าใช้ผมชูรสกับว่าเลยเนาะอีร่างก็คอยตื้อแล้วว่าเขียนเราจะเชี่ยวแล้ว
จ้าปู
ป้าเขามาแปดลูกแล้วว่าท่านมาจากเถื่อมักขวดมักเกินค่ะเออเรื่องเบาจนปากคุ้มหูเราได้อีก
ครับผม
หาเสียเอกเลยค่ะคุณปู
เออมาขวดมากเกินเว้ยตื่นสวยกับตื่นสวยคิวกับเขียนหนักเขียนผ้า
ไปจองเรืออยู่ปู
เออ จองเรือลำที่สิบเอ็ดเด้อมือเนี่ย
จ้าปู
ค่ะ
จองวันที่สิบเจ็ดนะปูเนาะ
ล่ำ
จองเรือว่าโอ้ยเยี่ยมเออคือได้ทำฉากดูว่าเข้าจักเรือ
โอ้ล่ำล่ำที ครับผม
ยับเข้าไป
จ้ะ บ่เป็นหยัง
เออ
หมาน
จ้ะเอาเลยจ้ะ
เออของอีนั่งหลานนี่ก็สิได้โชคอยู่เด้อเพราะเคยเว้นหายว่ามือสิได้โชคได้ราบได้โชคมามาเร็วเร็วนี้ลงไปไปหยิบจับแล้วนะมือ
มีโชคมีหมาน หยิบจับ
เหลือใบนึง
จับตัวใดล่ะพอเรียกไปหนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเหลือใบนึงเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เตรียมตัวว่าฉันยิ้มแรงก่อนกูเลยบอกยิ้มอย่าแรงเด้อให้ผู้อื่นเอา
ครับ ครับ
ยิ้มไม่ต้องเอาหรอก
ครับผม
ยืนผ้ายืนพ่อกัน
ครับสาธุสาธุปู
รู้จักบ่มีใบหนึ่งรางวัลที่หนึ่งอยู่
ใบไหนปู
เลขท้ายฟังฟังฟังเลขท้าย
อ่า
เอาเอาเอา
นั่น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 เอาฟังนะครับพี่น้อง
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วมีรางวัลอยู่ข้างล่าง
มีรางวัลอยู่
ไม่เก็บอยู่ท้าย
เจ็ดอยู่ใต้
ไม่เก็บอยู่ท้ายรางวัลที่หนึ่งไปหยิบจับ
ผู้ชายผู้หญิงขายปูผู้ชายผู้หญิง
ขายทั้งผู้ชายขายทั้งผู้หญิง
<laughs>
ไปเรียกดูเอาเลย
มีเก็ตอยู่ไทย
ไปมีเกตอยู่ท้ายรางวัลที่หนึ่งไปหยิบจับเอามีอยู่ตรงนี้เหลือหนึ่งใบเหลือใบหนึ่งหกล้าน
เจอไปเงินหกล้าน
เหลือใบ พอที่สองล้านถ้าเป็นอย่าง
เรียนลงไปเบิ่งกัน
ต่อขึ้นกันไม่แน่แบ่งกันคนละใบก็พอคักแน่วะเอาฉันยาใจคนละครึ่งไง
จ้า
เนาะมันก็เป็นอย่างนั้นทำไมถึงได้หกล้านแบ่งก็พอ
แบ่งเข้าไป
เนาะคนละครึ่งเนาะ
สา
คนละใบเนาะ
ฉันยาใจคนละครึ่งไงเอาตามประตูไป
ธุสาธุ เอาเอาเกวันเรียนต่ำประตูแล้วครับบัดนี้โอ้
หัวชักหัวขวางไปแล้วตายแค่แน่นอนบาท
อาจารย์แล้วครับอาเกวันเรียนต่ำประตูแล้ว ครับผม
มามวนเถอะเนาะมวนแต่พอท่านออกเลยชั่วออกแห่งมวนก็มีเลยลูก
ครับเกวันเรียนลงหัวกับท่านปูเอ้ย
ว่ามันธรรมดานะ คักแน่เนาะมาคักก่อด่าเขา
<laughs>
ดากบ่คือบ้านคือเมืองเขา อืมชื่อว่าจังไรลูก
คือไอ้สมหมายจ้ะ
เออถามว่าจะมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานไหมเคาะเค้กไม่หายไม่มีจะมีโชคเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอไปหยิบไปจับเอาเลยนะลูกนะ คือได้โชคคือกันนะนะมาน้ำกันได้น้ำกันหูจักบอก แต่ว่าได้บ่ทอกันผู้นึงถือสิบห้าผู้นึงถือสิบเจ็ดผู้นึงถือสิบเก้าผู้นึงถือเจ็ดสี คักแน่ เพราะฉะนั้นเลยได้ไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวได้
เนาะเพราะคือบ่บอกตัวเดียวบอกขี้ข้านบอกบอกหลายตัวด้วยเขาบอกจับบอกหลายตัวข้านบอกตัวเดียวบ่ได้
จ้ะ
ลูกร้านบ่ได้
ก็
เนาะ
เอา
ไหนทางไหนลูกโอ้
ถามเพิ่นมี
ทางนี้บอก
เพิ่นมีเรื่องหยังมาถามเพิ่น
เออ
เออบ่ต้องถามบอกที่บอกดอก
เออ
คักแน่เนาะ ข้อเข็นเว้นหายบ่มีถามหาโชคหาลาภหาโชคหามาเอามาหาพ่อพ่อกับสิช่วยแล้วลูกเด้อช่วยให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมันอันใดที่ไปในมุกในใจเดี๋ยวก็ขี้คายไปในทางที่ดีเออเดี๋ยวพ่อจะดูแลเอาพ่อจะเบาเร็วหลายหายใจบ่ทัน
ปูลูก
ไม่เป็นไรเฮ้อว่าจังไหน
ไปหยิบ ลูกไปหยิบมาแล้วปูแม่นบ่จ้ะ
แม่อืม
แม่น
แม่บ่ต้องเบิ้งหรอกเอาไว้ลูก เบิ้งโหลดยิ้มอยากเบิ้งกับเบิ้งโหลด
ยิ้มจากเบิ่งเบิ่งเลย
แต่นั้นว่าถ่ายไม่เก็บถ่ายไม่เก็บแต่คือเฮ็ดจังไร เนาะ เออว่าเป็นหยังแล้วลูกเด้อ จะได้โชคเร็วๆนี้ ไม่นานเกินรอ
เรื่องที่เรื่องทางสำเร็จบ่ครับ
เรื่องที่นะคะนั่นแหละมันคือสำเร็จมันก็ได้โชค
ถามเรื่องถาม
ครับ
คักแน่
เรื่องคดีลูกชายแหน่ค่ะเป็นจั่งใดน้อ
อืม
คดีลูกที่เขาเฮ็ดบ่ครับ
ลูกชายฉันเสีย
อืม
สิเป็นสิจับคนร้ายได้บ่น้อจ้ะรึสิเป็นจั่งใดคดีความนี่
อืม เออจะคลี่คลายไปในทางที่ดีไหมอืมบ้างล่ะ
หลายปี
อืมมาล่ะเดี๋ยวพ่อจะพิจารณานะลูกนะเออหมู่เราพร้อมกับท้าวเวสสุวรรณพร้อมกับปูชื่อพระคะปูตาปูพุ่มปูบนปุ่ม เจ้าสถานที่แห่งหนึ่งอืมมาเป็นสักขีพยาน มือนี่ว่าลูกร้านใดมาห่วงถักพระพุทธศาสนาขออวยพรให้ลูกร้านมีโชคมีลาภมีโชคมีมานโปรดเปลี่ยนมีชิ้นสิ่งใดบ่ดับบ่ดีให้พัดให้พายออกไปด้วยบารมีองค์ปู่ชีพระขาวประทานพรโชคลาภนะลูกนะอ่ะให้เจริญทุกคนลูกเจริ
สาธุสาธุ
สาธุ
ญ
สาธุ
ผู้ใดมีหนึ่งเจ็ดครับ ครับผม ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับเนาะปูว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ครับอยู่ภายในแผงสี่สี่แผงห้าแผงนี่ครับแต่ว่าปูบ่บอกว่าเป็นแม่ยิ่งหรือผู้ชายครับปูบอกว่าอย่างนั้นแหละครับแต่บ่รู้คือกันเพราะว่าเมื่อนี้ครับนี่คุณแม่เพิ่นถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะคือได้ด่วนบารมีปูเพิ่นได้นำปัจจัยมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะครับเนาะครับกับคุณแม่นุ่งนดครับเพิ่นก็มีโชคมีหมานถึงรางวัลที่หนึ่งหกล้านบาทครับเพิ่นก็ขอให้บุญบารมีปูพาโชค ครับมีโชคมีหมานเนาะครับเนาะว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีหมานไปนำกันครับอันนี้บรรยากาศอยู่หอปูตาวันนี้ครับกับลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าลูกหลานปูกับมามากมายหลายผู้หลายคนนะครับเนาะเดี๋ยวจะยิ้มผ้า เบิ่งตัวเลขของคุณแม่ทุกคนนะครับเด้อที่เพิ่นมีโชคมีหมานก่อนไงครับครับสำหรับรางวัลที่หนึ่งที่ได้ของปูตาปูชีพขาวนะครับเนาะ ตัวเลขของคุณแม่ทุกคนนะครับเด้อ ปูให้คุณแม่ผู้เดียวสิบห้าครับแต่ว่าปูก็บอกเรียนเสาสิบห้าต้นมาโดนแล้วครับแต่ว่ามื้อนี้ปูให้พิเศษเลยสิบห้า เสาสิบห้าต้นผู้เดียวโคโลครับแต่ว่าปูจะงวดที่มาปูจะให้แห่ต้นผาปามาแต่ปากซอย ครับแห่ต้นผาปามาแต่ปากซอยมา
กะบ่แน่เนาะค่ะจนมาฮอดบ้าน
มาฮอดอ่าบ้านแม่คู่ ครับอันนี้เป็นตัวเลขที่อ่าห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดสองกับเนี่ยผู้ว่า
ค่ะ
ครับที่ให้คุณแม่ก็คือหนึ่งหา
ค่ะ
เสาสิบห้าต้น
ค่ะ
ครับ เพราะว่าคุณแม่เพิ่น เคยถือรางวัลใหญ่เลยครับ
จ้ะ
ครับรางวัลที่หนึ่งครับผมปู่ก็เลยให้เพิ่นเสาสิบห้าต้น
ค่ะ
เพื่อจะได้เฮ็ดต้นมะขามใหญ่มาถวายปู่
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็บอกยิ้มยิบเพื่อเมื่อนี้เมื่อเดียวรายวัน
ค่ะ
ครับต่างประเทศก็คือสิบเจ็ดตัวเดียว
ค่ะ
ครับสิบเจ็ดตัวเดียว ครับผม
อุ้ยออกอีกละเก้าศูนย์
สำหรับผู้ให้อ่า ที่เจวันแลนลงหอครับแลนแถบประทัดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็คือเจวันมาถึงก็คือเก้าสามเจ็ดเลขไทย
ค่ะ
ครับปูว่าเจ็ดอยู่ไทยนะครับได้รางวัลที่หนึ่งครับ เอฟ ซี ท่านใดครับไปพ่อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับกระดึงกระยิบกระหาไปพร้อมนะครับได้เจ็ดอยู่ไทยก็บ่แน่ครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
ค่ะ
ครับแตงโมครับกับบ่แน่ครับ
ค่ะก็ตัดเลนเอาค่ะ
ครับผมตัดเด่นเอาครับ
ค่ะ
หรือว่าเก้าศูนย์เจ็ดก็เป็นไปได้
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าเป็นตัวเลขของปู
ศูนย์เจ็ดค่ะโอ้เป็นบ้านเลขที่คือเก่าเนาะค่ะเป็นเลขรถปู่อีกคือเก่าค่ะ
ครับ เป็นบ้านเลขที่คือเก่า เป็นเลขเลขปูคือเก่าครับปูให้มือเช้านี่ถ้าแม่สมพรในประตูหัวก็คือเก้าเจ็ดศูนย์ไปเขียนบ้านเลขที่กับบ่แน่ได้ครับเก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจทั้งช่องกดอะไรกดอะไรแชร์ด้วยครับเด้อสำหรับตัวเลขมื้อนี้ครับผู้บอกให้ยิ้ม ไปอ่าต่างประเทศมื้อนี้คือตัวเดียวนะครับโปโล
ค่ะหนึ่งเกียรติค่ะ
หนึ่งเจ็ดครับพี่น้องครับก็ไปยิบไปหาไว้สำหรับคลิปนี้แอดยิมก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก็กราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะแตงโมก็ขอกราบสวัสดีค่ะ
ครับก็ขอให้สุขๆมันๆนะครับเด้อครับลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับอ่าก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลครับให้
ค่ะลำลำรวยๆค่ะ ค่ะ ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาสู้ปู่สู้คนนะคะให้
เอฟซีทุกทุกท่านมีโชคมีหมานนำกันทุกผู้ทุกคน
ได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาสู้ปู่สู้คนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแอดยิมก็กราบขอสวัสดีครับ